ไปอยากไปแพะเมืองผีปะ เคยไปว่าแพะเมืองเคยไป
มานี่แกะให้ เธอแกะอะไรขนาดนี้จิ้มปักลงไปเองมันก็ได้แล้ว
แม่ถามว่าทำอะไรอยู่โหแม่เธอพิมพ์วัยรุ่นโคตรอะทำไร ทำไร
ทำไรนี่น้องคนนี้ทำไรนี่
ทำไรนี่
ไม่ใช่ทำไรอย่างนี้ทำไร
ไม่เอา
เอาเร็วๆพูด
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
<laughs> ภาษายังไงวันละคำ
ตาย
พูดดังเธอพูดดัง
เธอแหละพูดดัง เขาลำใหญ่แล้วเนี่ย
เอาเธอกินน้ำมะตูมไม่ใช่ลำไยใช่เหรอ ฮะ
เป็นไรวะ หิวอ่ะมันไม่มีอะไรไปเลี้ยงสมองแล้วอ่ะมันเลยเป็นอย่างเงี้ย
บอกยังอ่ะบอกยัง
เอาบอกแล้วค่ะ จริงนะไม่เวลาไม่ได้กินข้าวสมองมันจะเบลอร์
เธอเบอร์ตลอดอ่ะ อยู่เฉยๆก็เบอร์ไหนมาเข้ามาดิ มาก่อนมาก่อน ว่างรอนะ คุณป้าเขามอง
เห็นแล้วแหละ